A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
คุณคิดว่า มารยาทในการ ใช้รถโดยสารประจำทางมีอะไรบ้าง
มารยาทบนรถเมล์นะคะคือเราจะรับประทานอาหารบนรถเมล์เนี่ยค่อนข้างจะเกรงใจคนอื่นด้วยนะคะอย่าง
อยากให้ผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่ควรที่จะขยับชิดเข้าด้านในอย่ามายืนขวางประตู
เตรียมตังค์ไว้จ่ายค่าโดยสารนะคะ
ค่ะขอที่ให้คนท้องที่หนึ่งนะคะ มารยาทที่ไม่ควรทำก็คือการพูดข้ามหัวกันเหมือนแบบว่า ถ้าเราจะคุยกับเพื่อนเราก็คือไปยืนใกล้ๆกับเพื่อนเลย ไม่ใช่มาแบบพูดข้ามหัวคนอื่นเพราะมันเป็นการเสียมารยาท
ขึ้นลงอย่างเป็นระเบียบ
ไปพี่เสาลีเสาลีขึ้นเลย ชิดในด้วย
ให้ความร่วมมือโดยปฏิบัติตามระเบียบและความเหมาะสมในการโดยสารรถประจำทาง ควรขึ้นลงด้วยลำดับอย่างเป็นระเบียบ ไม่เบียดเสียดยื้อแย่งกัน ก่อนขึ้นควรให้คนลงหมดเสียก่อน
เอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีและคนชรา
ควรเอื้อเฟื้อที่นั่งให้แก่พระภิกษุ สามเณร แม่ชี เด็ก สตรี คนชรา และคนพิการ เมื่อได้รับความเอื้อเฟื้อควรกล่าวคำขอบคุณ และเมื่อพลาดพลั้งกระทบผู้อื่นควรกล่าวคำขอโทษ
ควรเตรียมเงินค่าโดยสารให้พอดี
ควรเตรียมเงินไว้ให้พร้อมสำหรับจ่ายค่าโดยสาร และเมื่อได้ตั๋วควรเก็บรักษาตั๋วไว้ให้พนักงานตรวจดูโดยสะดวก
ไม่นั่งกินที่หรือวางสิ่งของบนที่นั่ง
ควรนั่งชิดด้านในและไม่วางสิ่งของกีดขวางผู้อื่น
ไม่ส่งเสียงดังสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่น
มาจากไหนเนี่ย อ๋อมาจากสุวรรณภูมิ
หากต้องการพูดคุย ควรพูดจาอย่างระมัดระวังและไม่ส่งเสียงดังจนเกินไป
นี่เอาใหญ่เอาใหญ่ นี่เราเห็นในไอจีนางเว้ย
ไม่ทิ้งขยะหรือบ้วนน้ำลายออกนอกรถ
ไม่ขากเสมหะ บ้วนน้ำลาย ไม่ทิ้งขยะลงบนรถ หรือนอกรถ ซึ่งทำให้สกปรกและเสียมารยาท
ไม่ยื่นมือหรือศีรษะออกนอกตัวรถ
ควรนั่งให้เป็นระเบียบอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ